สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับฟังสบายๆสไตล์สรนันท์ โดยสรนันท์รอเอกวัฒน์คนนี้เองครับมาพบกับท่าน เรื่องราว อัตชีวประวัติของ ดอกเตอร์สมบัติเมทะนีและคุณกาญจนาเมทะนีซึ่งกระผมต้องขอบคุณภาพต่างๆที่เอามาจาก Google มาจากเว็บไซต์ต่างๆและขอบคุณท่านผู้ที่ได้เขียนเรื่องราวของคุณสมบัติเมทะนีเอาไว้ให้ผมเป็นแกนในเรื่องนี้ก็คือท่านขุนบุญยราศี นะฮะท่านเป็นนักข่าวเหมือนผมครับคือท่านชื่อสิริพงษ์บุญยราศีเราเคยอยู่หนังสือพิมพ์ฉบับเดียวกันแล้วน่าจะเจอกันบ้างแต่น้อย นะเพราะตอนปีที่คุณ สิริพงษ์เขียนเนี่ยเป็นปีที่พี่แอดไปเป็นท่านสวแล้วผมไปเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยแล้ว นะฮะเราก็เลยได้ ไม่ได้เจอกับคุณสิริพงษ์แต่ว่าต้องขอบคุณไว้เป็นอย่างสูงแต่ก็ขอเสียใจด้วยที่คุณสิริพงษ์ท่านเสียชีวิตไปนานแล้วนะฮะตั้งแต่ปีสี่เก้า ห้าเก้า อันนี้จะจะสามสิบจะจะจะยี่สิบปีแล้วนะฮะก็ขอ อ่าอนุโมทนาบุญที่ได้เขียนเรื่องราวไว้เป็นแกนพี่แอดกับพี่ตุ๊ก็ลงความเห็นว่าเธอเอาเล่มนี้ไปคุยได้นะฮะผมก็ได้คุยกันมาแล้วส่วนหนึ่งผมก็จะเอาความรู้ที่ผมมีเนี่ย ประกอบกับหนังสือเล่มนี้ที่เป็นตรีมของเรื่องนะฮะอ้าวเราเล่ากันมาถึงเรื่อง ที่พี่แอดสมบัติเมทะนีแล้วก็พี่น้อยกมลวาทินพี่นำดีเขากำลังทะเลาะกันแล้วก็หนังสือพิมพ์ก็พาดหัวซะจนบรรลัยไววอดไปเลยนะฮะก็ ก็เรียกว่าเสียหายกันพอสมควรในในยุคนั้นนะครับ เรามาต่อกันในตอนที่สามวันนี้เลยครับว่า เรื่องที่สามนะฮะตอนนั้นเรื่องที่สามคือเรื่องเล็บอินทรีเดี๋ยวผมขอเท้าความนิดหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวท่านจะงงว่าอยู่ๆโผล่ขึ้นมาเรื่องที่สามนะฮะก็ พี่น้อยเนี่ยที่บอกว่าตัดเชือกเนี่ยจริงๆแล้วพี่น้อยกมลวาทินเนี่ยเขาไม่ได้ตัดนะฮะเขาไม่ได้ตัด แค่เขากลับสร้างอีกสี่เรื่องเลยนะเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องน้ำตาลไม่หวาน นะ เล่นคู่กันกับเมตตารุ่งรัตน์เรื่องที่สองคือ เรื่องกฎหมายป่า นะกฎหมายป่าเนี่ยเล่นคู่กับพี่ปริมประภาพร นี่มาเรื่องที่สามก็คือเรื่องเล็บอินทรีนะของบริษัทภาพยนตร์สหนาวีไทยโดย พี่สุพันธ์ พรามพันธ์ พี่สุพันธ์พรามพันธ์นี่ก็คืออดีตสามีของคุณพิสมัยวิไลศักดิ์นะเมื่อก่อนเขามีบ้านอยู่แถวซอยรางน้ำนะผมไปบ่อยเพราะว่าอยู่ใกล้โรงพิมพ์นะฮะ คุณสุพันธ์พรามพันธ์เนี่ยก็เป็นนักสร้างหนังที่เรียกว่าขาใหญ่ละนะ แล้วก็เป็นผู้กำกับการแสดงเองด้วย เรื่องนี้นะเรื่องเล็บอินทรีเนี่ยจากบทประพันธ์ของสนวราชไม่ใช่สรนันท์นะฮะ โดยเรื่องนี้ได้เล่นคู่กับพิสมัยวิไลศักดิ์เป็นครั้งแรก และยังได้เล่นกับแสนสุรศักดิ์ นะฉายาเบิร์ด แลงคาสเตอร์เมืองไทย นะแสน ก็เคยเป็นดาราในสังกัดกมลศิลป์เหมือนกัน จากเรื่องนี้หนังเกือบทุกเรื่องของสุพรรณพรามพันธ์ จะเป็นผมแสดงอีกหลายเรื่องนะ คือพี่แอดแต่เป็นคนสุภาพน่ารักเป็นคนไม่ไม่เยอะไม่มากเรื่องไม่ขี้งอนไม่อะไรทั้งนั้น ทำงานกับใครอ่ะพี่แอด มีความสุขกับงานแล้วคนที่ ให้พี่แอดไปร่วมงานด้วยก็จะมีความสุขในการผมอย่างผมเนี่ย อายุน้อยกว่าพี่แอดโอ้เป็นหลายสิบปีเลย ผมไปทำแสงสีเสียงผมก็จะเป็นผู้กำกับพี่แอด ผมก็จะบอกพี่แอดอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย ผมก็มีความสุขในการที่ อย่างน้อยผมได้เคยกำกับสมบัติเมทะนี แล้วผมก็ได้ความรู้ในการแสดงในการกำกับคือผมได้มาหลายๆอย่างจากคุณสมบัติเมทะนีเอาว่าเป็นครูคนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นอาจารย์ของผมเลยก็ได้ในวงการบันเทิงนะฮะ อ่ะเรื่องที่สี่ที่พี่น้อยกมลวาทินสร้างก็คือเรื่องเจ้าพยัคฆ์ นะเรื่องนี้เป็นของคุณฉลองภักดีวิจิตรแห่งบางกอกการภาพยนตร์ เรื่องนี้ได้เล่นประกบกับพี่ชนะศรีอุบล เพื่อนรุ่นพี่ของพี่แอดเป็นครั้งแรกและนางเอกคือเพชรราชวราช พี่แอดได้เล่นเรื่องนี้คู่กับเพชรราเป็นเรื่องที่สองหลังจากที่เล่นเรื่อง ที่จะตีกันตายนะ สิงล่าสิงเนี่ยนะที่ต้องให้เพชรราไปเล่นแฝด นะครับ ใช่ครับพี่แอดบอกทุกเรื่องที่สมบัติเมทะนีรับเล่นในวันนั้นเจ้าของหนังทุกคนจะบอกกับสมบัติเมทะนีว่า มีคนทางกมลศิลป์ภาพยนตร์โทรไปบอกว่าอย่าเอาสมบัติเมทะนี เล่นหนังนะเพราะเป็นคนไม่ดี เป็นคนเนรคุณ มีนิสัยเป็นอันธพาล ดื่มเหล้าหยำเป พี่แอดบอกเออ เป็นอย่างนั้นไปได้เว้ย นี่ถ้าเป็นดาวร้ายบางคนนี่เขาบุกไปถึงบ้านเลยนะ เขาจะบุกไปถามเลยว่ามึงพูดอย่างนี้มึงต้องการอะไร แต่พี่แอดได้ฟังแล้วก็แค่ อืม เอาอย่างนี้เลยนะ พี่แอดบอกว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้สนใจแล้วครับ ใครจะคิดร้ายอย่างไร จะตัดออกจากความคิดของตัวเองไปในทันที อืม ก็ธรรมะนะเอาธรรมะเข้าข่ม นี่แหละครับ ผมถึงได้ไม่ค่อยแก่ไง <laughs> เอาจริงๆนะอย่างที่พี่แอดสมบัติเมทะนีว่าจริงๆนะถ้าเราไปคิดว่าคนนั้นว่าเราคนนี้ว่าเราคนโน้นอย่างนี้คนนี้อย่างนั้น เราไปแบกเอาไอ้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 กากเลนคำพูดของมันนะมาใส่ไว้ในสมอง มันทำให้เราคิดหน้านิ้วคิ้วขมวดแก่ พี่แอดบอกว่าผมไม่เคยคิดเรื่องแบบนี้นี่ไงเป็นเหตุที่ผมไม่ค่อยแก่ นี่พี่แอด อายุจะร้อยแล้วยังไม่ยังไม่มีความรู้สึกว่าจะแก่นะในความรู้สึกของผมนะ <laughs> นะฮะ ตอนนั้นเนี่ยพี่แอดบอกว่าผมตั้งหน้าตั้งตาแสดงทุกเรื่องอย่างสุดชีวิตจิตใจไม่กลัวเหนื่อยไม่กลัวเจ็บไม่กลัวเรียกว่า จะบอกว่าไม่กลัวตายมันก็จะมากเกินไปไหมแต่พี่แอดก็เล่นบทเสี่ยงตายประเภทแบบว่าอือหือ นะ ไม่กลัวเลย ความจริง พี่แอดบอกว่าผมเองไม่อยากเล่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้น แต่เพื่อความจริง แล้วก็เกรงว่าคุณพ่อของผมจะเสียหายก็จึงได้เอามาเล่า ผมขออภัยนะที่ผมเล่าแล้วบางทีผมใส่อารมณ์ไปแรงๆ ขออภัยผมไม่ได้มีเจตนาไปไปลบถมโจมตีอะไรท่านนะแต่เพื่อความมันของเรื่องก็ต้องใส่อารมณ์ในฐานะนักแสดงนักแสดงละครวิทยุ <laughs> รู้จักใช้เสียงตัวเองให้เป็นประโยชน์นะครับ พี่แอดยังพูดต่อไปว่า คนเราเมื่อเดินหน้าอย่างเดียวด้วยความเด็ดเดี่ยวและจริงจังกับงานที่ทำอยู่อุปสรรคต่างๆในเวลานั้นก็ผ่านพ้นไปอย่างไม่น่าเชื่อ และไม่นานเขาก็พบกับความสำเร็จก็คือตัวพี่แอด พบกับความสำเร็จ เรียกว่าเกิดในวงการอย่างเต็มตัวนะเป็นพระเอกอย่างเต็มตัวนี่คือสมบัติเมทะนีที่เรารู้จักกันทุกวันนี้นะครับว่าพระเอกตลอดกาลนะที่สินค้ายี่ห้อหนึ่งเขาเอา ชื่อพี่แอดไป ไปโฆษณานะที่เขาจ้างพี่แอดเป็นพรีเซนเตอร์ว่าพระเอกตลอดกาลอ้าวจริงๆพี่แอดก็เป็นพระเอกตลอดกาลหลายคนก็เป็นพระเอกตลอดกาลนะครับแต่ว่า สันดานแล้วก็นิสัยใจคอเนี่ยก็แตกต่างกันไปตามแต่มนุษย์ที่เกิดมามีรากฐานของชีวิตไม่เหมือนกัน นะครับ หลังจากที่ออกจากสังกัดของกมลศิลป์ภาพยนตร์ และได้เล่นภาพยนตร์เรื่องสิงห์ล่าสิงห์ประกบกับนางเอกคู่พระคู่นางอย่างมิตรชัยบัญชา เพชรราชวราช ทำให้สมบัติเมทะนีมีชื่อเสียงเป็นที่สนใจของแฟนหนังอย่างกว้างขวางจนผู้สร้างและผู้กำกับค่ายใหญ่ๆถึงสี่ค่าย นะเช่นคุณรัฐเปรสตันยี นะของแล้วก็คุณสมานคำพี คุณสุพันธ์พรามพันธ์แล้วก็มาค่ายคุณฉลองภักดีวิจิตร นี่ต้องถือว่าเป็นค่ายใหญ่นะค่ายหนังใหญ่นะอันนี้มันมีก่อนที่จะมีศรีบุญเรือง ก่อนที่จะมีบริษัทเอเพ็ก ของ เฮียโต้งของคนโน้นคนนี้ นะอันเนี้ยเขาเขาพวกนี้เขาเป็นบริษัทที่ทำหนังมาก่อน นะครับ สมบัติเมทะนีกลายเป็นพระเอก ที่เริ่มมีงานแสดงเข้ามามากมาย เรื่องราวตรงนี้พี่แอดเล่าให้ฟังว่า ในกรณีที่รับหนังทีเดียวสี่เรื่อง เป็นงานที่ลำบากใจอย่างมากในระยะแรกๆของผม การจะจัดคิวให้เขา หมายถึงว่าจะจัดคิวเรื่องไหนไปถ่ายเมื่อไหร่ วันมันมีเจ็ดวันแต่ว่ามันมีสี่เรื่องแล้วก็หนังแต่ละเรื่องเนี่ยเขาก็ถ่ายอย่างน้อยต้องมีสามวันสองวันอ้าว อาทิตย์จันทร์ไปเรื่องหนึ่งอังคารพุธเรื่องหนึ่งนะฮะพฤหัสศุกร์เสาร์ เรื่องหนึ่งไอ้คนที่ได้ไปสามวันนี่แหละ มันก็จะตีปีกเห็นไหมเนี่ย สมบัติเมทะนีให้กูตั้งสามเรื่องอ้าวอีกสองคนนึงก็บอกว่าอ้าวพี่แอดทำไมให้เขาสามวันทำไมไม่ให้ผมสองวัน เออ มันใช่อาทิตย์หนึ่งมีเก้าวันยังไงก็ไม่รู้ <laughs> นะเพราะแต่ละคนก็อยากเปิดกล้องแล้วก็อยากปิดกล้องอยากให้มันเสร็จเนี่ยมันจะได้ได้ตังค์ เนี่ยครับวงการบันเทิงมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าโมโหร้ายอารมณ์ร้ายอารมณ์ร้อนมีพวกนักเลงมีอาวุธมีเงินมีทองบางทีมือก็เลยกลายเป็นนักเลงบางทีต้องเอานักเลงมาข่มมาขู่ดาราด้วย นะบางทีก็มีฆ่าผู้จัดการดาราก็มีเออก็ไปอ่านข่าวตามข่าวดูกันแล้วกันบานเลย นะ พี่แอนเล่าต่อไปว่า ตอนนั้นก็พอจะรู้ว่าพระเอกมีหน้าที่จัดคิวให้เจ้าของหนัง ในกรณีที่รับทีละหลายๆเรื่อง นะฮะ เผอิญ เคยได้ร่วมงานกับสิงห์ล่าสิงห์นะครับกับมิตรชัยบัญชาจึงรู้ว่ามิตรจะเป็นผู้จ่ายคิวให้เจ้าของหนังทุกวันที่ยี่สิบห้าของเดือน คือให้เวลาเจ้าของหนัง ห้าหก วันในการที่จะไปติดต่อกับนางเอกและตัวแสดงประกอบอื่นๆนะ เช่นยกตัวอย่าง เรื่องสิงห์ล่าสิงห์มิตรจะให้คิวถ่ายของมิตรมาหกครั้งในหนึ่งเดือน หกครั้งในหนึ่งเดือนนะฮะ สมมุติว่าคิวมิตรวันที่หนึ่งวันที่หกและวันที่แปด กลางวัน สิบหก กลางคืน ยี่สิบสี่ วันหนึ่งแบ่งเป็นสองคิว บรรดาตัวแสดงเช่นนางเอกหรือดาวร้ายก็จะรับทราบจากเจ้าของหนัง คิวที่ให้คือคิวที่จะต้องฟิกเอาไว้เลยไม่งั้นถ่ายไม่ได้ นางเอกนางรองผู้ร้ายนะฮะ ก็จะจัดคิวตามพระเอก ผู้ร้ายเนี่ยบางทีจะเป็นชุดเดียวกันนางเอกที่เป็นคนเดียวกันนางรองบางทีเป็นคนเดียวกันเรื่องนี้ไปเรื่องโน้นเรื่องโน้นไปเรื่องโน้นเรื่องโน้นก็เรียกว่าเรียกว่า คือตามกันไปเลยเพื่อที่ให้มันลงตัว นะฮะนี่คือการจัดคิว เอ่อให้กับ ผู้สร้าง และอย่าลืมนะครับว่าดาราเนี่ยแทบไม่มีพักเลยนะ ถ่ายเรื่องนี้เขาจึงก็ถกคืนนี้เป็นฉากกลางคืนทั้งหมดห้าคิวเนี่ยบางทีถ่ายกันทั้งคืนเลยเช้าต้องไปอีกเรื่องหนึ่ง นี่แหละไอ้ที่ขับรถไปตายกันซะเยอะก็มีอย่างนี้ก็มีนะฮะ พี่แอดก็บอกว่าคราวนี้ก็ถึงคราวผมละสิ เมื่อก่อนไม่มีปัญหาเพราะเล่นทีละเรื่อง แต่พอมารับเล่นทีละสี่เรื่อง ถ้าไม่จัดคิวให้เขาถ่าย <laughs> ทีนี้ละนะมันจะยุ่งเพื่อความสะดวกและ สามัคคีในวงการในฐานะที่มาทีหลังมิตรชัยบัญชา ต้องให้เกียรติเพื่อนจัดคิวก่อน มิตรแจกคิวไปก่อนว่าวันที่เท่าไหร่นะแล้วก็พอรับคิวจากมิตรไปแล้วก็มาเอาคิวที่สมบัติสมบัติก็จัดคิวตามมิตรชัยบัญชาไป นะฮะเรื่องดาวร้าย ก็เรียกว่าสมบัติเล่นเรื่อง เก้ามหาการนางเอกเพชรราชวราชส่วนผมเล่นเรื่องเก้ามังกรนางเอกก็เพชรราชวราชส่วนผมเล่นเก้ามังกรนางเอกก็เพชรราชวราชเหมือนกัน เจ้าของหนังของผมจะต้องไปเอาคิวของเพชรรามาให้ดู ในวันที่ยี่สิบห้าตอนเย็น ว่าเพชรราหรืออีทติดคิวมิตรวันไหนบ้าง คิวประจวบฤกษ์ยามดี ประจวบนี่คือพี่น้อยนะฮะชื่อน้อยเหมือนกันคนนี้เสียชีวิตไปเมื่อสักสามสี่ปีที่แล้วแล้วนะ คิวไหนบ้างก็จะเรียก เรียงคิวไม่ให้มันตรงกัน การถ่ายก็จะสะดวกลื่นไหลไป ต่างคนต่างก็ทำงานได้เต็มสตรีม นี่คือความรักความสามัคคีไม่ถือว่าเองแน่ข้าแน่อย่างนี้แหละ เจ้าของหนังก็กลุ้มลุม <laughs> เจ้าของหนังก็กลุ้มนะเพราะไม่รู้ว่าจะเอาคิวพระเอกมาชนกับนางเอกได้ยังไงดี นะฮะแต่ถ้ากรณีใช้นางเอกคนละตัวกันก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่ จะจัดเมื่อไหร่ก็ได้นี่คือการจัดคิวถ่ายทำภาพยนตร์ พระเอกมีคิวน้อยกว่าก็ต้องจัดคิวของตนเองเพื่อหลีกเลี่ยงคิวมาชนกันครับ โอ้ ไอ้เรื่องคิวเนี่ยปสดมาแล้วสำหรับผมนะฮะเมื่อย้อนหลังไปสักสิบกว่าปีก่อนเล่นละครกันตนาเล่นละครดาราวิดีโอเล่นหนังเจ้าของสามเสียนของคุณไพรัตน์สังวริบุตรนะฮะและยังไปเล่นละครของ เอ่อคุณแดงสุเมธสุนทรวิภาคเป็นละครเย็นเล่นละครของอาจารย์ไพจิตร โอ้ย บางทีมันนึกในใจว่าโอ้ยที่เขาตายตายกันนี่แบบนี้เองนะฮะแต่ทำไงได้ล่ะเมื่อรับเขาเล่นแล้วเนี่ยก็ต้องต้องไปเล่นนะฮะ แต่มันก็ถามว่ารายได้มันโอเคไหมมันโอเคเลยครับมันทำให้เราสร้างเนื้อสร้างตัวหลุดหมดหนี้หมดสินมีบ้านมีรถยนต์ลูกเต้าได้เรียนหนังสืออะไรดีอย่างเงี้ยมันก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งแต่ว่าความทุกข์ทรมาน และก็การระวังเนื้อระวังตัวมันก็ต้องระวังพอสมควรนะครับเอาล่ะครับวันนี้ ฟังสบายๆสไตล์สรนันท์ โดยกระผมสรนันท์ ร.เอกวัฒน์ก็หมดเวลาลงติดตามรับฟังได้ใหม่ครับในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ